ร่ำรวยทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับ สวัสดีครับ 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 ว่าอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ
เราบ่ฝันแม่ สิไปซื้อตัวใดลงๆ ครับ
เอาไปหันหอดมืออยู่ มันต้องฝันนะจักมือ
อยู่นี่แหม
เอาแม่ฝันบ้าน เดี๋ยวให้นั่งหาอยู่เนี่ย
ครับ คณะเดินทาง คณะญาติ บรรดาญาติมิตรนะครับ จากร้อยเอ็ดก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ในเที่ยวนี้ก็น่าจะใช้เส้นทางทางหล่มสักน้ำหนาว ทะลุขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ถึงจะเข้าตัวจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองสรวงนะครับ
เอาโทรศัพท์ไปถ่ายเลย
นาน มาแม่ เอามา
ไป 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 อันนี้
เดี๋ยว แม่ ไปลูกมา
เอาไปได้แล้ว
เพราะหินมันถลอกกันเป็นเลขตัว
เอาไปให้ละผิว นั่นแหม
นั่นละ ที่ขวามือน่ะ
จอมปลวก บอกโชเฟอร์ไปทางน้ำหนาวโลดเด้อ เจ้าบ่อ้อม ฮะ สิ ไป เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ลองดูด้วย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยก็ได้
ตรงนี้ก็ได้